ก็รัฐบาลชุดใหม่นะครับก็ผมคาดหวังว่าในเรื่องของอันแรกเลยเรื่องขยะทะเลนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยติด1ใน10ของประเทศที่มีขยะเลมากที่สุดเลยครับแล้วก็ขยะเลเนี่ยก็มีผลต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ทะเลด้วยนะครับรวมทั้งผู้ที่ไปบริโภคสัตว์ทะเลด้วยนะครับอันนี้เราต้องรีบแก้นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจพึ่งการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมาทำให้ประเทศเราเนี่ย ไม่น่าอยู่ไม่น่ามาเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราไม่ดีนะครับในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจริงๆแล้วก็มีไม่กี่จังหวัดนะครับที่มีปัญหามากนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพหรือสมุทรสาครเองแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลน่าจะเอาสมุทรสาครเนี่ยเป็นต้นแบบครับเพราะว่าเป็นจังหวัดเล็กสามารถที่จะดูแลจัดการได้ง่ายนะครับแล้วก็ลองดูว่า คล้ายๆประสานความร่วมมือแต่ละฝ่ายนะครับแล้วก็นักวิชาการมาช่วยกันนะครับแล้วดูว่าไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันจะมีวิธีการในการกำจัดหรือให้ประชาชนมีส่วนร่วมยังไงนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดต้นแบบที่จะไปทำที่จังหวัดอื่นด้วยนะครับ